ยทิฏฐินะครับ หรือข้อที่หนึ่งของมรรคที่มีองค์ 8 ก็คือความเห็นชอบว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนของสัตว์ จากความเห็นนะครับ ก็เริ่มจากการฝึกนะครับ ก็คือสัมมาสติ แล้วในที่สุดก็พัฒนาขึ้นเป็นสัมมาสมาธิ ดวงจิตตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวนะครับ ก็ถึงจุดสิ้นสุดจตุฌาน จุดสิ้นสุดรูปสัญญา จุดสิ้นสุดการใช้ลมในการปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสตินะครับ นั่นก็คือจุดที่ขันธ์ห้าดับและแยกตัวออกไปจากสัตว์นะครับ จุดนี้คือจุดที่เราฝึกสำเร็จทำให้ความเห็นข้อที่หนึ่งของสังโยชน์ 10 และข้อที่หนึ่งของมรรคที่มีองค์ 8 เห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนของสัตว์นะครับ จนในสุดเราก็พิสูจน์โดยการฝึกรู้ด้วยตัวเองว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนของสัตว์ ก็ตามที่กล่าวมาก็คือถึงจุดสิ้นสุดการใช้ลม ถึงจุดสิ้นสุดจตุฌาน จุดสิ้นสุดรูปปสัญญา ขันธ์ห้าดับและแยกตัวออกไปจากสัตว์ ก็โดยจากที่ไม่สังเกตชอบ ไม่เห็นชอบ ไม่รู้ชอบ ก็เปลี่ยนมาเป็นสังเกตชอบ รู้ชอบ เห็นชอบ ว่าขันธ์ห้าเกิดไม่ปรากฏ ผู้ที่เห็นก็คือสิ่งหนึ่ง สังเกตชอบ เห็นชอบ รู้ชอบ ว่าขันธ์ห้าเกิดไม่ปรากฏ ขันธ์ห้าเสื่อมไม่ปรากฏ ขันธ์ห้าตั้งอยู่ และไม่ปรากฏการอื่นๆนะครับ ก็คือจุดนี้คือจุดผัสสะที่ออกจากสังสารวัฏ นั่นก็คืออวิชชาดับ ความไม่รู้นะครับ ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนของสิ่งหนึ่ง ไม่เป็นของสิ่งหนึ่ง ไม่ใช่ของสิ่งหนึ่ง ก็จะรู้จุดนี้ว่าขันธ์ห้า ได้ดับและแยกตัวออกไปแล้วนะครับ ก็อวิชชาดับละความเป็นตัวตนจากขันธ์ห้า นั่นก็คือสังโยชน์ 10 ข้อที่ 10 ของสังโยชน์ 10 นะครับ ก็คือสิ่งหนึ่งมีความจางคาย ความจางคายดับไม่เหลือ เกี่ยวกับลมหายใจสุดท้ายที่ดับชั่วคราวนะครับ ดับไม่เหลือแห่งอวิชชาทำให้สังขารดับนะครับ ก็คือถ้าพูดถึงในเรื่องสังขารดับ ทำไมพุทธ